หลังจากที่มายตั้งท้อง และคลอดทารกที่ไม่ใช่แค่ลูกของเธอออกมา แต่เป็นวิญญาณที่ขอเกิดใหม่ผ่านท้องของเธอ ทุกอย่างในชีวิตของมายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิด ทารกเริ่มเติบโตเร็วผิดปกติ และแสดงพฤติกรรมแปลกที่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กในวัยเดียวกันจะทำได้ วิญญาณที่เคยขอมาเกิดใหม่ก็ยังคงหลอกหลอนมาย แม้ร่างกายของทารกนั้นจะเติบโตขึ้นในเวลาที่สั้นมาก แต่ทารกในตอนนี้เริ่มโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เริ่มแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมือนเด็กทั่วไป เขามีดวงตาที่เปล่งประกายแปลกประหลาด มักจะทำในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนอื่นๆจะทำได้ เขาเริ่มแสดงพฤติกรรมที่ไม่เป็นมิตร และมักจะพูดถึงอดีตหรือเหตุการณ์ที่มายไม่เคยบอกเขา รวมถึงสิ่งที่เธอเคยเผชิญในอดีต นั่นทำให้มายเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติในตัวลูกของเธอ มายรู้สึกถึงความผิดปกติ และตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับวิญญาณ ที่มาขอเกิดใหม่ผ่านท้องของเธอ เธอกลับไปที่บ้านเก่าเพื่อหาคำตอบ สถานที่ที่เธอเคยเจอวิญญาณนั้นครั้งแรก และรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง ระหว่างวิญญาณในท้องของเธอและตัวเธอเอง ที่บ้านเก่าไมายได้พบกับทารก ที่เริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาดมากขึ้น เขาพูดถึงเรื่องราวในอดีตของไมายที่เธอไม่เคยเล่า และพูดในลักษณะที่เหมือนคนที่เคยมีชีวิตมาก่อน วิญญาณของเด็กที่กลับมาเกิดใหม่ เริ่มเผยความตั้งใจที่แท้จริง ว่ามันไม่เพียงแค่ต้องการเกิดใหม่ แต่ต้องการบางสิ่งบางอย่างจากไมาย มายเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดในลูกของเธอ วิญญาณในร่างของลูกเริ่มแสดงออกถึงความโกรธ และความเศร้าเมื่อเธอพยายามทำให้มันรู้สึกถึงความรักในฐานะแม่ วิญญาณที่เกิดมาในร่างทารกนั้น ไม่ใช่แค่เด็กธรรมดา แต่เป็นวิญญาณที่ต้องการแก้แค้นจากความเจ็บปวดในอดีต ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดของมายเอง ตอนนี้มายต้องตัดสินใจว่า จะทำอย่างไรกับวิญญาณที่กลายเป็นลูกของเธอ เขาเริ่มเติบโตในรูปแบบที่ผิดปกติ และมีพลังที่ไม่สามารถควบคุมได้มายต้องหาวิธีที่จะหยุดวิญญาณที่ติดอยู่ในร่าง มายเริ่มตามหาข้อมูลเกี่ยวกับวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างลูกของเธอ และได้พบข้อมูล เกี่ยวกับความลับในครอบครัว ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เธอได้พบกับความจริงที่ว่า ครอบครัวของเธอเคยมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ และความเชื่อโบราณที่ทำให้วิญญาณเหล่านี้เกิดขึ้น ในที่สุด มายก็พบว่าความผิดพลาดในอดีตของเธอ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่ยังเกี่ยวข้องกับวิญญาณ ที่ถูกทำลายจากการกระทำบางอย่างในอดีต ความผิดพลาดของมายในวัยเด็กทำให้วิญญาณนี้ต้องทนทุกข์ และต้องการแก้แค้นกับผู้ที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ วิญญาณในร่างลูกของมาย จึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อแก้ไขความทุกข์นั้น มายเริ่มเข้าใจความลับที่ซ่อนอยู่ในครอบครัวของเธอ ไม่เพียงแค่เป็นความลับส่วนตัว แต่ยังเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ วิญญาณที่สิงในลูกของเธอไม่ได้มาเพื่อแก้แค้น แต่กลับต้องการบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น เช่นการรักษาความยุติธรรม หรือการหยุดยั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ในที่สุด มายจะต้องตัดสินใจว่า จะปล่อยให้วิญญาณในลูกของเธออยู่ หรือจะหาวิธีหยุดมัน ก่อนที่มันจะทำลายทุกสิ่งที่เธอรัก หากเธอเลือกปลดปล่อยวิญญาณนี้ออกจากร่างลูก มันอาจจะต้องแลกกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเธอ ในขณะเดียวกัน หากเธอเลือกที่จะปล่อยให้วิญญาณนั้นทำตามสิ่งที่ต้องการ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับลูกเปลี่ยนไปตลอดชีวิต